สวัสดีค่ะ ออยจากร้านยาง MTC พิษณุโลกค่ะ วันนี้มีลูกค้าเข้ามาเช็คสภาพยางนะคะ ตามมาดูกันค่ะว่าเราเช็คอะไรให้ลูกค้าบ้าง ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ช่างบาสกันนะคะ ว่าเช็คอะไรให้ลูกค้าบ้าง
เช็คสภาพยางครับ แล้วก็เช็ค ปียาง อันนี้สัปดาห์ที่13ปี17แล้วครับ แต่ลูกค้าคันนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้งาน ก็เขาบอกว่าไม่วิ่งออกต่างจังหวัดแต่วิ่งอยู่แถวในเมือง ผมก็เลยแนะนำให้ไปว่า มันยางก็ยังพอใช้ได้ครับ แต่ถ้าเกิดออกต่างจังหวัดก็ต้องเปลี่ยนนะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังจะเดินทางไกลหรือว่าอยากเช็คสภาพยางเข้ามาหาเราที่ร้านได้นะคะ เรามีบริการเช็คให้ฟรีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อเราได้ที่ 061-7938866 ค่ะ หรือ Line @MTC Thai หรือจะทักมาที่หน้าเพจก็ได้นะคะ เราจะทิ้งเพจไว้ให้ในวิดีโอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ